สวัสดีครับทุกคน วันนี้ก็กลับมาพบกันอีกครั้งหนึ่งแล้วนะครับ กับช่อง punnalife นะครับ วันนี้เราอยากจะทำภารกิจของรับส่งพัสดุนะครับของ Grab Car Grab Driver นะครับ ตอนนี้มีลูกค้าเรียกมาแล้วนะครับ ตรงพัฒนาการ 76 นะครับ ไปรับอาหารครับ ไปส่งตรงแถวรามคำแหงครับ รอบนี้เป็นรอบแรกนะครับ ซึ่งเราจะลองวิ่งเป็นแบบรับส่งพัสดุบ้างนะครับ ว่าจะมีลูกค้าเรียกเยอะไหมนะฮะ แล้วก็มีรายได้ในการรับส่งสินค้านะครับ เยอะขนาดไหนนะครับ เดี๋ยววันนี้มาลองทำให้ดูกันนะครับ เริ่มต้นด้วยรอบแรกครับ เวลา 13:21 น.นะฮะ เดี๋ยวเรากำลังไปรับพัสดุของลูกค้าครับ อีกประมาณ 550 เมตรครับ ใช้เวลาประมาณ 3 นาทีครับ รอบนี้ครับลูกค้าจ่ายในโหมดของเป็นเงินสดนะครับ จ่ายเป็นเงินสดนะครับ ได้ทั้งหมด 177 บาทนะครับ แล้วก็มีเพชรอยู่ 3 เพชรรอบแรกมาแล้ว มาลองดูกันว่าจะมีลูกค้าเรียกเยอะไหมนะครับ รับส่งพัสดุนะครับในวันนี้ไปเดี๋ยวไปลองดูกันครับโอเค ตอนนี้เรามาถึงแล้วนะครับ เดี๋ยวไปรับติดต่อรับสินค้ากันครับโอเค ทุกคน หลังจากที่รับเรียบร้อยแล้วนะครับ ไปเดี๋ยวไปส่งของกันครับ ร้านบะหมี่อาหารจีนนะครับ โอเค เดี๋ยวถ้าได้รับแล้วยังไง ส่งของเสร็จยังไง เดี๋ยวมาว่ากันอีกครั้งหนึ่งครับผม โอเค เดี๋ยวขอตัวไปส่งของก่อน ไปกันเลย มา หลังจากที่เรา ส่งของเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็จะกดยืนยันครับ ยืนยันการส่งนะครับ แล้วก็ถ่ายรูปเรียบร้อยนะครับ เราได้รายได้ทั้งหมด171 177 บาทนะครับ มี 3 เพชรเนาะ แล้วก็จริงๆเราได้ 241 บาทนะครับ โอเค เรียบร้อยนะครับ ก็ส่งงานครับ โอเค เปิดงานต่อครับ โอเค รอบแรกจบไปเรียบร้อย ตอนนี้เราอยู่แถวทาวน์อินทาวน์ครับ น่าจะเปลี่ยนไปเป็นเดอะซีนเนาะ โอ้อากาศร้อนกันนะ ตอนนี้เราจะส่งของอย่างเดียวครับ ก็จะมี Grab Car นะครับ แล้วก็ Grab Car พร้อมคนยกนะครับ แล้วก็ Grab Express SUV นะครับ เดี๋ยวเพิ่ม SUV ด้วยก็ได้อะ ครับ โอเค ผ่านแล้วรอบแรก นะครับ ก็เดี๋ยวมาดูกันครับว่าจะมีลูกค้าเรียกตรงจุดไหนที่ไหนอีกนะครับ ไป มีงานที่ 2 มาแล้วนะฮะ ของ Grab Express นะครับ รอบนี้ จ่ายด้วย Grab Pay นะครับ มีเพชรทั้งหมด 4 เพชรครับ แล้วก็ระยะทาง เรียกในรูปแบบของ Grab Express ครับ ไม่มีคนยกเนาะ ไปเดี๋ยวไปรับของกันครับ ใช้เวลา ประมาณ 6 นาทีฮะ ไป เดี๋ยวไปรับของครับ ชิ้นที่ 2 ครับ ของวันนี้ ไปกันเลยวู้ ก็มีเรื่อยๆนะ ได้ 140 บาทครับรอบนี้ จ่ายด้วย Grab Pay ครับ ครับผมมาถึงจุดรับของแล้วครับผม ครับผมอยู่ ใช่ครับคันสีดำครับใช่ครับ โอเคครับ โอเค เป็น ของเนาะ ก็ยืนยันการรับของครับ รับเสร็จเรียบร้อยครับ ก็ไปส่งสินค้าครับ ใช้ระยะทางทั้งหมด 8.7 กิโลครับ แล้วก็ใช้เวลาประมาณ 15 นาที ฮะ ไปยังไม่รู้ว่าอยู่ตรงไหน สธุประดิษฐ์ ไปเส้นพระราม 9 รัชดาภิเษกเอ๊ะ The Nine Tower นะ RT อ๋อโอเค ไป โอเคครับทุกคน หลังจากส่งเสร็จแล้วนะครับ ก็ มีลูกค้าคนถัดมาเรียกทันทีเลยนะครับ กำลังไปรับครับ โอเค เดี๋ยวนะ เดี๋ยวสรุปการเดินทางกันเมื่อกี้นี้นิดนึงครับ เราส่งของเรียบร้อยแล้วเนาะ นะครับ ได้ค่าโดยสารประมาณ100กว่าบาทครับ โอเค ทีนี้เดี๋ยวเรากำลังจะไป อีก ที่หนึ่งครับที่ เอสพลานาดนะครับ อาจจะต้องขึ้นไปรับของครับที่เอสพลานาด ค่าโดยสารทั้งหมด 221 บาทครับ ลูกค้าจ่ายด้วย GrabPay นะฮะ รับของร้านซิสเลอร์ครับ น่าจะ พร้อมบริการขนไหมเนี่ย ดูยังไงว่ามีบริการขนด้วย โอเคครับทุกคน หลังจากที่มาถึงที่เทอร์มินอลพระราม 3 แล้วนะครับ ก็ มาถึงแล้วแต่ลูกค้ายังไม่สะดวกมารับ นะครับ ต้องให้รออีกประมาณ 10 นาที ร้านยังยุ่งอยู่ ลูกค้ายังเยอะอยู่ ไม่มีคนมารับของ โอ้ย ต้องมาเจออะไรเนี่ย <laughs> มาถึงแล้วครับ ส่งที่ร้านซิสเลอร์ชั้น 2 แล้วก็บอกให้ผมขนไปให้ ไม่ได้มีการเรียกบริการแบบขน เนาะ แล้วก็ ให้รออีก 10 นาที ยาวไปครับผม รอต่อไป โอเคครับทุกคน หลังจากที่เราส่งของเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ต้องเดินไปที่ช็อป <laughs> แล้วก็บอกพนักงานครับให้มาช่วยขนครับ แล้วก็รถเข็นก็เข็นไปไม่ได้ครับ เพราะว่าเขายังไม่ให้ขนเนาะ อ่ะ มาดูระยะทางครับ ในรอบนี้เราใช้ระยะทางทั้งหมด 17.54 กิโลเมตรครับ แล้วก็ ใช้เวลาไม่ชัวร์เหมือนกันนะ มันไม่ขึ้นเวลาขึ้นมานะครับ รอบนี้เราได้ค่าโดยสารทั้งหมด 221 บาทนะครับ ก็จ่ายด้วย GrabPay ครับ ต้องช่วยเขาขนด้วยแหละ แต่ก็ไม่ได้มีบริการช่วยยกเนาะ <laughs> ก็ทำใจครับเคสนี้ ก็ส่วนใหญ่ก็จะเป็นการส่งของให้แต่ละร้านนะครับ แต่ละสาขา ครับ มา เป็นรอบที่ 3 ผ่านไปแล้วจบไปแล้ว เดี๋ยว เราเปิดระบบต่อครับ ดูว่า <coughs> จะมีลูกค้าเรียกตรงจุดไหนที่ไหนนะครับ แล้วก็ จะได้ราคาเท่าไหร่กันนะครับ เดี๋ยวมาดูกันอีกครั้งหนึ่งครับผม โอเคครับทุกคน หลังจากที่ เรารับส่งพัสดุรับส่งของ 3 รอบเรียบร้อยครับ ก็อยู่ตรงพระราม 3 นานเหมือนกันนะครับ ประมาณเกือบครึ่งชั่วโมงเลย เปิดระบบของ grabcar ครับขึ้นมาครับ เพื่อให้มีลูกค้าเรียก นะครับ เพราะว่า ไม่มีลูกค้าเรียกเลยก็เลยต้องเปิดขึ้นมานะครับ ก็ตอนนี้ก็เปิดเรียบร้อยครับ เดี๋ยวไปรับ ลูกค้าครับอีก กิโลเมตรครับ ใช้เวลา 3 นาทีครับ ตรงมังกรซีฟู้ดครับ ลูกค้าเรียกในโหมดของ grabcar นะครับ รอบนี้ ตอนแรกว่าจะรับเฉพาะพัสดุอย่างเดียวไม่ไหวครับ ไม่มีลูกค้าเลย <laughs> ก็เลยอ่ะ เปิด grabcar ขึ้นมาครับเผื่อมีลูกค้าเรียกนะครับ ก็มีลูกค้าเรียกจริงๆนะครับ ตอนนี้กำลังไปรับลูกค้าครับ อีกประมาณ ไม่ถึงกิโลครับ ฮัลโหล สวัสดีครับ โอเค โอเคครับทุกคน หลังจากที่มาส่งลูกค้าเสร็จเรียบร้อยครับ จากโอ้โหสุขสวัสดิ์ ตรงแถวนู้นเลยนะครับ มาส่งตรงแถว เกือบจะถึงราม 2ครับ มาดูค่าโดยสารนิดนึงว่าเท่าไหร่ นะครับ ระยะทางไกลเหมือนกันนะ ได้ 235 บาท ครับผม ระยะทาง 27.95 กิโลใช้เวลา 49 นาที ครับ 235 บาท ก็รับพัสดุทั้งหมด 3 รอบนะครับ 3 เที่ยวนะครับ แล้วก็มี รอบที่รับลูกค้า 1 รอบครับ นี่ เดี๋ยวมาสรุปการเดินทางกันนิดนึงครับ ทั้งหมดนะครับ ที่เรารับส่งลูกค้าวันนี้ครับช่วงบ่ายที่ผ่านมานะครับ ระยะทางทั้งหมด 77.6 กิโลเมตรครับ ใช้เวลาทั้งหมด 3 ชั่วโมง 45 นาทีครับ แล้วก็อัตราสิ้นเปลืองครับอยู่ที่ 9.8 โอ้โหรถติด ถือว่าอัตราสิ้นเปลืองถือว่าน้อยมากเลยฮะ โอเค รายได้ทั้งหมดนะครับที่เราได้วันนี้นะครับ ในช่วงบ่ายนะครับ ทั้งหมด 773 บาทครับผม ประมาณนี้ครับคลิปนี้ฝากทุกคนกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ด้วยนะครับ ฝากกดติดตามกันด้วยนะครับ มีคอนเทนต์ดีๆยังไงเดี๋ยวมาทำให้ดูกัน นะครับผมวันนี้ขอตัวก่อนรู้สึกเพลีย มากๆเลยใช้เวลาพลังงานในรอบที่ 3 ครับที่ส่ง จากเอสพนาดเนาะมาที่ เทอร์มินอล พระราม 3 นะครับ ค่อนข้างใช้เวลานานครับรอบนั้น ก็รับส่งของแล้วก็ต้องยกของไปให้ลูกค้าด้วยนะครับ ก็ไม่มีค่าบริการครับต้องทำใจอันนี้เจอกันใหม่ EP หน้าวันนี้ขอตัวก่อนสวัสดีครับ